ตั้งรับมือฝนตกแช่ตกนาน พื้นที่สีแดงระวังท่วม และลุ้นพื้นที่รับฝนในช่วงสงกรานต์สภาพอากาศยังคงแปรปรวนต้นเดือน และอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 2-7 เมษายน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ทางบ้านของพี่น้องเป็นอย่างไรครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้นะครับ ที่มีฝนไปได้ค่อนข้างชุกตามการคาดการณ์ครับพี่น้อง ก็ต้องบอกว่าพี่น้องบริเวณภาคใต้นั้นยังคงต้องตั้งรับมืออย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ 15 เมษายนนะครับ ก็พบว่าในวันนี้ครับ 2-4 เมษายน บริเวณภาคใต้นะครับ ยังคงต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนตกชุกตกหนัก จากลมตะวันออกที่พัดแรงนะครับ เข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านทะเลอันดามันนะครับ พี่น้องยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องครับ พื้นที่เสี่ยงอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับ เนื่องจากฝนตกแช่ตกนานครับ โดยเฉพาะในวันนี้นะครับ ฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ครับ 3 เมษายน ฝนก็ยังคงชุกอีกวันนะครับ ก่อนที่ในช่วงวันที่ 4 ฝนก็จะเริ่มลดน้อยลงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 5 ถึง 15 เมษายนนะครับ จะเป็นคิวของบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับ โดยในช่วงประมาณวันที่ 5 เมษายน ฝนจะเน้นชุกบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคเหนือภาคอีสานนะครับ และก็บริเวณพื้นที่อื่นๆ ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้เล็กน้อยเป็นบางแห่งนะครับ และก็สภาพอากาศในช่วงนี้ก็จะมีอากาศร้อนสลับกับฝนครับพี่น้อง ทำให้มีอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ และก็ในช่วงวันที่ 6 เมษายนนะครับ ฝนจะกระจายพื้นที่ตอนบนของไทยมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน ภาคตะวันออกนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นฝนชุกๆในหลายพื้นที่ครับ และก็ในช่วงวันที่ 7 ถึง 10 เมษายนนะครับ ฝนก็จะเริ่มลดน้อยเบาบางลงนะครับ หลังจากนั้นครับในช่วง 11 เป็นต้นไปครับ ฝนก็จะกลับมาอีกรอบครับ โดยเฉพาะทางด้าน ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือด้านตะวันออก แล้วก็บริเวณภาคกลางตอนบนๆนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นฝนในบางพื้นที่ครับ แล้วก็ในช่วง 12 เมษายนนะครับ ฝนจะเน้นชุกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ส่วนภาคอีสานตอนบนนั้นฝนจะน้อยนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ 13 เมษายนนะครับ วันแรกของสงกรานต์อีสานเจอทั้งภูมิภาคเลยนะครับ มีโอกาสเจอฝนในวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็บริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ พูดง่ายๆก็คือทั้งประเทศนะครับพี่น้องมีโอกาสลุ้นฝนได้ทั้งหมดนะครับในช่วง 13 เมษายน แล้วก็ 14-15 เมษายนนะครับยังคงมีโอกาสลุ้นฝนได้อย่างต่อเนื่องครับส่วนจะมีพื้นที่ใดบ้างพี่น้องต้องติดตามนะครับเพราะว่าอันนี้คือข้อมูลระยะไกลครับมีโอกาสคลาดเคลื่อนได้นะครับ เพราะนี่คือข้อมูลการอัปเดตณวันที่ 2 เมษายนครับพี่น้องยังคงเหลือเวลาใหม่ ยังคงมีเวลาอีกเกือบ 2 อาทิตย์ครับดังนั้นข้อมูลอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ครับไม่มากก็น้อยจากนี้นะครับ แต่ข้อมูลณวันนี้คือในช่วงสงกรานต์ประเทศไทยนั้นมีโอกาสได้เจอฝนนะครับก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ 7 เมษายนครับ โดยในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ 2-3 เมษายนครับประเทศไทยตอนบนนั้นยังไม่มีอากาศร้อนกลับมานะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นก็ยังคงปกคลุมอยู่ทางด้านภาคอีสานนะครับรวมถึงทะเลจีนใต้ จึงทำให้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับจึงทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นไม่ได้สัมผัสกับอากาศร้อนเท่าไหร่นะครับและก็หลังจากนี้ไปนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยนั้น จะกลับมามีกำลังอ่อนลงนะครับส่งผลทำให้หลังจากนี้ไปครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มมีอากาศกลับมาสูงขึ้นนะครับเริ่มมีแดดมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับจะมีฝนสลับกันไปในแต่ละวันอยู่นะครับจนถึงช่วงสงกรานต์ครับ แล้วก็ในช่วงต่อมาครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ 7 เมษายนนะครับ ประเทศไทยนั้นจะเจอกับปัจจัยของฝนอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้นะครับเนื่องจากจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านทางด้านภาคตะวันออกอ่าวไทยแล้วก็บริเวณภาคใต้ของไทยนะครับ ประกอบกับมีลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงปกคลุมอยู่บริเวณภาคใต้ อ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันครับทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วง 2-3 วันนี้ครับพี่น้องก็ระวังลมกระโชกแรงนะครับส่วนคลื่นลมก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงครับ โดยบริเวณอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ดังนั้นครับในช่วงนี้พี่น้องชาวใต้ก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะในวันนี้ถึงช่วงวันที่ 4 เมษายนนะครับ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่มีฝนตกแช่ฝนตกสะสมครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับ ย้ำนะครับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับในช่วงวันนี้ครับ 2-4 เมษายนยังคงต้องเตรียมตัวรับมืออย่างต่อเนื่องครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็เส้นทางฝนในวันนี้ครับพี่น้อง 2 เมษายนครับ โดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยก็มีโอกาสลุ้นฝนได้เฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคกลางด้านตะวันตกและก็ตอนล่างของภาคกลางรวมถึงบริเวณทางด้านภาคตะวันออกนะครับเนื่องจากวันนี้ปัจจัยฝนจะแรงขึ้นครับ โดยจะมีกลุ่มฝนใหญ่เคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางนะครับ สำหรับบริเวณภาคใต้วันนี้ต้องเตรียมตัวรับมือเหมือนเดิมครับทั้งสองฝั่งครับพี่น้องมีโอกาสเจอฝนชุกๆหนักๆโดยเฉพาะตอนกลางของภาคนะครับตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณ10 ถึง 20ของพื้นที่ ส่วนมากก็จะเน้นทางด้านตะวันตกและก็ตอนล่างของภาคครับโดยวันนี้ครับแจ้งเตือนพี่น้องทางด้านจังหวัด เชียงใหม่ลำพูนลำปางตากแล้วก็กำแพงเพชรนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 33-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็มีโอกาสลุ้นฝนได้เล็กน้อยในบางพื้นที่นะครับส่วนมากก็อยู่ทางด้านตะวันตกและก็ตอนล่างของภาคครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็มีโอกาสลุ้นฝนได้นะครับอยู่ที่ประมาณ10 ถึง 20 ของพื้นที่ ส่วนมากยังคงลุ้นทางด้านตะวันตกและก็ตอนล่างของภาคนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องทางด้านจังหวัด อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีครับโดยอุณหภูมิสูงสุดครับ 34-38 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองในบางแห่งครับอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้ครับบริเวณภาคตะวันออกก็มีโอกาสเจอฝนได้ครับอยู่ที่ประมาณ30-40 ของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องทางด้านจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 31-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับในวันนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองครับเกิดขึ้นได้อยู่ที่60-80% ของพื้นที่ครับ พอระวังฝนตกหนักถึงหนักมากอาจจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะครับ วันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องเหมือนเดิมครับตั้งแต่ทางจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยในวันนี้ก็จะค่อนข้างหนักบริเวณพื้นที่ทางด้านชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับโดยลมตะวันออกครับจะพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 31-35 องศาเซลเซียสครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับในวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ40%ถึง60%ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลครับทั่วทั้งภูมิภาคเหมือนเดิมครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 31ถึง35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15ถึง30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตรและก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ